เจ้าลูกแก้ววิเศษ เจ้าจงดลบันดาลให้ข้ามีเงินเยอะ
เฮ้ยทำไมมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยบอส
ๆอีมันคงจะใช้ไม่ได้ ทุบทิ้งเลยดีกว่า การทดลองครั้งนี้สงสัยจะล้มเหลวมาก
เฮ้ยไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยบอสไหนบอกว่าเราจะรวยกันไง
ก็มันไม่เป็นไปตามแผนนะสิ แกจะให้ฉันทำยังไงล่ะ
สวัสดีครับทุกคนพี่ paoo กลับมาแล้วครับวันนี้เราอยู่ในเกมแกล้งคู่หูจอมโจรใจร้ายครับทุกคน วันนี้รู้สึกว่าไอ้คู่หูจอมโจรแสบมันทำอะไรไม่รู้ครับอยู่ชั้นใต้ดินครับทุกคน รู้สึกว่ามันจะจัดพิธีกรรมอะไรบางอย่างครับทุกคนเอาตรงนี้มีอะไรครับ ตรงนี้มีรังผึ้งด้วยครับทุกคน น่าจะเป็นอีกหนึ่งชิ้นที่เราจะเอาไปทำภารกิจวันนี้ครับทุกคนก่อนอื่นเราต้องเข้าไปสำรวจในบ้านก่อนนะครับทุกคนว่าไอ้จอมโจรมันแอบทำอะไรอยู่ห้องใต้ดินครับเหมือนจะทำพิธีกรรมอะไรบางอย่างครับ ก่อนที่เราจะไปไขความลับในห้องใต้ดินของไอ้เจ้าสองจอมโจรตัวแสบก็กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้พี่ paoo ก่อนก็แล้วกันครับทุกคน ตอนนี้รู้สึกว่ามันกำลังป้วนเปี้ยนอยู่ชั้นบนครับทุกคนเรามาตรวจสอบในห้องนี้ก่อนดีกว่าว่ามีอะไรที่เราต้องใช้ทำภารกิจในวันนี้ครับทุกคน ไหนพี่ paoo ขอดูก่อนว่ามีอะไรไหม ตรงนี้มีเหมือนจะเป็น กรรไกรตัดหญ้าครับทุกคนได้การละนี่อาจจะเป็นหนึ่งสิ่งที่เราจะเอาไปทำภารกิจในวันนี้นะครับพี่ paoo เก็บไปก่อนแล้วกันตอนนี้มันเดินอยู่ชั้นบนครับทั้งสองคนเลยครับแต่พี่ paoo สังเกตเห็นอะไรบางอย่างครับทุกคนเห็นไหม นี่แหละครับมันเหมือนจะเป็นสีครับน่าจะเป็นสเปรย์ครับทุกคน พี่ paoo คิดว่า เราต้องใช้ทำในภารกิจนี้นะครับ แต่ เราน่าจะใช้อันเดียวนะครับ พี่ paoo ใช้เป็นเจ้าสีม่วงดีกว่าครับ เพราะพี่ paoo สังเกตเห็นตอนต้นคลิปครับ ลูกแก้วมันจะเป็นสีม่วงครับเราน่าจะใช้สีม่วงนี่แหละครับทุกคนเก็บไปก่อนแล้วกัน
เฟเซอร์ แกเห็นของมีค่าในบ้านนี้หรือยังวะ ข้าเดินหาทั่วบ้านยังไม่มีอะไรเลย
ไม่เห็นมีอะไรเลยครับบอสผมเดินจนเหนื่อยแล้วขอกินน้ำนิดนึงกินน้ำไหมครับบอส รู้สึกว่าตอนนี้ไอ้สองจอมโจรมันอยู่ในห้องครัวครับทุกคนเรารีบมาสำรวจในห้องต่างๆในบ้านหลังนี้ก่อนดีกว่าว่าจะมีอะไรที่เราจะเอาไปใช้ในทำภารกิจนี้ครับทุกคนห้องนี้ไม่มีอะไรครับ เราหาจังหวะดีๆค่อยลงไปชั้นใต้ดินครับทุกคนภารกิจพี่ paoo คิดว่าน่าจะอยู่ชั้นใต้ดินครับทุกคนเพราะว่ามันได้ทำพิธีอะไรก็ไม่รู้ครับ ซึ่งน่ากลัวมากครับทุกคน พี่ paoo ขอสำรวจชั้นล่างแถวนี้ก่อนเผื่อมีอะไรที่เราต้องใช้ครับ เราเข้าไปดูในห้องครัวก่อนครับทุกคนว่าจะมีอะไรที่เราจะเอาไปใช้ทำภารกิจนี้หรือไม่ครับทุกคน เอาทุกคนเห็นอะไรไหมครับ ไอหัวหน้ามันเจ้าบอสมันกำลังเดินอยู่ตรงตู้ครับ ไม่รู้มันทำอะไรครับเอ้ยมันมาแล้วครับวิ่ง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 ข้าไปก่อนแล้วกันเอ้ยอึบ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 
แกอยู่ตรงนี้เลยนะเจ้า paoo แกอยู่ตรงนี้เลยแกจะไปไหนวิ่งวิ่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ตรงนี้มันวิ่งลงไปข้างล่างแกอยู่ตรงนี้เลยหยุดเลย เฮ้ยอยู่ตรงนี้เลยเฮ้ยมันไปไหนแล้ววะทำไมมันวิ่งเร็วจังวะ
ผมอยู่ตรงนี้ครับแน่จริงก็ตามไม่ทันสิครับตามมาเลยตามมาเลยมันตามมาแล้วครับทุกคนวิ่ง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 ตามเราไม่ทันหรอกครับยังไงเราวิ่งเร็วอยู่แล้วครับมาเลยตามมาเลยเราหลอกล่อให้มันออกมานอกบ้านก่อนครับทุกคนเพื่อที่เราจะลงไปดูชั้นใต้ดินครับทุกคนอึบอึบอึบวิ่งก่อนดีกว่าไม่ได้กินผมหรอกตอนนี้รู้สึกว่า มันจะหยุดไล่เราแล้วครับทุกคนพี่ paoo เข้าไปดูในห้องครัวก่อนเมื่อกี้ยังไม่ได้สำรวจเอ้ยลูกน้องมันอยู่ตรงนี้ครับทุกคนเดี๋ยว มันมาแล้วครับวิ่ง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 เฮ้ยมันดักสองทางเลยไปดีกว่าเฮ้ย วิ่ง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 ตามมาเลยตามมาเลยตามมาเลยวิ่ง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  เราวิ่งเข้าไปในบ้านดีกว่าครับทุกคนเพราะตอนนี้มันออกบ้านนอกบ้านทั้งสองคนเลยครับ มันหยุดไล่เราแล้วครับทุกคนเดี๋ยวพี่ paoo จะรีบลงไปสำรวจห้องใต้ดินว่า มันทำอะไรไว้ห้องใต้ดินครับทุกคนอึบอึบรีบลงไปซะแล้ว เฮ้ย โอ้โห มันทำพิธีกรรมวูดูครับทุกคน ปลุกผีแล้วก็ใช้ลูกแก้ว โอ้โหมียันเต็มเลยครับมีหัวกะโหลกก็มีอุ้ยน่ากลัวสุดๆเลยครับทุกคนเอ้ยพี่ paoo ไม่กล้าอยู่คนเดียวน่ากลัวจังเลย พี่ paoo รีบขึ้นไปข้างบนก่อนดีกว่าทุกคนมันน่ากลัวจริงมีทั้งหัวกะโหลกด้วย อึบอึบเอาเราออกตรงนี้แหละถึงจะปลอดภัยครับทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปดูในห้องครัวก่อนครับทุกคนว่า จะมีอะไรที่เราจะใช้ทำภารกิจ ในวันนี้ไหมตอนนี้ ไอหัวหน้ามันกำลังเดินไปครับเห็นแต่หลังแป๊บๆครับทุกคน เดี๋ยวพี่ paoo เก็บกับดักก่อนอันตรายครับทุกคน แต่ห้องครัวเรายังไม่ได้ดูครับเพราะว่ามันวิ่งไล่เราครับเมื่อกี้ พี่ paoo เอากับดักวางดักมันไว้ตรงนี้ก่อนครับทุกคนเผื่อมันเดินมาครับ ตรงนี้มีอะไรครับทุกคน เหมือน เป็นโหลแก้วครับทุกคน เราใช้สเปรย์ฉีดไปให้มันเป็นสีม่วงครับให้มันเหมือนลูกแก้วครับทุกคน พี่ paoo คิดว่ามันน่าจะเป็นโหลแก้วครับแต่ เราใช้สเปรย์สีม่วงฉีดเข้าไปมันจะหน้าตาเหมือนลูกแก้วที่มันทุบทิ้งตอนต้นคลิปเลยครับทุกคน มาคอยลุ้นกันต่อไปครับทุกคนว่าพี่ paoo จะทำยังไงต่อครับ ตอนนี้พี่ paoo จะขึ้นไปชั้นบนแล้วนะครับเพราะว่าชั้นล่างเราดูหมดแล้วครับทุกคน พี่ paoo คิดว่ามันน่าจะมีอีกหนึ่งสิ่งที่เราจะเอาไปใช้ทำภารกิจนี้ครับ พี่ paoo ขอเข้าไปดูในห้องนอนตรงนี้ก่อนแล้วกันครับ ตรงนี้มีอะไร ตรงนี้มีเหมือน หนังสเต็กครับทุกคนอ๋อ เราจะใช้หนังสติ๊กทำภารกิจนี้ครับทุกคน จำได้ไหมครับทุกคนตอนต้นคลิปที่พี่ paoo เดินไปที่ต้นไม้ มันมีรังผึ้งอยู่ตรงนั้นครับ ในการละพี่ paoo นึกอะไรสนุกสนุกออกแล้วครับทุกคน เราจะใช้โหลนี่ไปวางไว้ต้นไม้ที่มันมีรังผึ้งอยู่ แล้วเราก็จะ เอาหนังสติ๊กนี่ยิงเข้าไปที่รังผึ้งให้มันหล่นลงในโหลแก้วนี้ครับทุกคน คอยชมนะครับ ว่าจะเป็นยังไงต่อไปครับทุกคน เรารีบดิ่งไปที่ต้นไม้ที่มีรังผึ้งเลยครับ ไม่รอช้าครับ ตอนนี้เราก็มาถึงต้นไม้ที่มีรังผึ้งแล้วครับ ทุกคน เราใช้โหลแก้วที่เราได้ใช้สเปรย์สีให้ไปเป็นสีม่วงเหมือนลูกแก้วมาวางไว้ใต้ต้นครับ จากนั้นเราก็หนังสติ๊กยิงเข้าไปที่รังผึ้ง มันก็จะหล่นลงไปในโหลแก้วพอดีเลยครับ เรียบร้อยเลยครับทุกคน โอ้โห พอดีเลยครับ แกเสร็จข้าแน่ ไอ้เจ้าจอมโจรแสบ แกจะมาทำพิธีมนต์วูดูในบ้านของข้าเหรอ ไม่ได้หรอก ตอนนี้เราก็ได้อุปกรณ์ที่จะทำภารกิจครบแล้วครับทุกคน พี่ paoo จะลงไปชั้นใต้ดินครับ ตอนนี้เอ้ย มันดักอยู่ตรงนี้ครับ ไปไปไปดีกว่าวิ่ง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 โอ้โห มันไม่ยอมให้เราลงไปชั้นใต้ดินครับ เฮ้ย ตอนนี้มันหยุดแล้วครับ เหมือนมันจะไม่เห็นเราครับ มันมาแล้วครับ วิ่ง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  แกไม่ได้กินฉันหรอก ฉันจะใส่ที่เอ้ย มันดักตรงนี้แล้วครับทุกคนลูกน้องมันดักตรงนี้เลยเอ้ยออกนอกบ้านก่อนดีกว่า อันตรายจริงๆครับ มันดักหน้าดักหลังไว้เลยครับทุกคน
แกหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะไอ้เจ้า paoo หยุดเดี๋ยวนี้เลย แกหยุดเดี๋ยวนี้เลย แกจะไปไหน แกจะวิ่งออกนอกบ้านเหรอบอส มันอยู่ตรงนี้ครับบอส เฮ้ย มันหายไปแล้วครับบอส ไม่รู้มันไปไหนแล้วจังเอา
ไอ้ทำไมแกไม่ดักจับมันให้ได้วะ นิดเดียวจะจับมันได้อยู่แล้วเชียว ฮ่ายังไงแกก็จับข้าไม่ได้หรอก ไอ้จอมโจรโง่ทั้งสองคนเลย ตอนนี้มันกำลังเดินเข้าไปในบ้านครับทุกคน พี่ paoo จะเดินอ้อมไปหลังบ้านครับ พี่ paoo จะไปลงตรงที่เราเปิดประตูไว้หลังบ้านครับทุกคน เพื่อที่เราจะเอา รังผึ้งอยู่ในโหลแก้วนี้ไปแทนลูกแก้ว ไว้อยู่ชั้นล่างครับ แล้วก็มาคอยดูครับ มาคอยลุ้นครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นครับทุกคน คิดแล้วสนุกน่าดูเลยครับ เอาใจช่วยพี่ paoo หน่อยครับทุกคน พี่ paoo จะไม่ทำให้มันจับได้เลยครับ พี่ paoo จะทำภารกิจให้สำเร็จครับทุกคน ตอนนี้เรามาถึงประตูที่เราจะลงไปชั้นใต้ดินแล้วครับ ตรงนี้แหละครับทุกคนปลอดภัยครับ เพราะว่าตอนนี้มันเดินอยู่ในบ้านครับ อึ๊บอึ๊บเรียบร้อย ตรงนี้แหละครับทุกคนที่เราจะเอารังผึ้งใส่ลูกแก้วมาวางไว้นี่นะครับทุกคนวางไปเลยอึ๊บเรียบร้อย <laughs> ฮ่า แกโดนผึ้งต่อยแน่ ไอ้เจ้าจอมโจรแสบ เดี๋ยวพี่ paoo เอากับดักไปวางไว้ตรงบันไดก่อนเผื่อมันเดินลงมา มันจะได้เหยียบกับดักครับทุกคน <laughs> โดนสองเด้งแน่ ไอ้จอมโจรแสบ พี่ paoo หาที่หลบก่อนนะทุกคน แล้วก็มาช่วยกันลุ้นว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับไอ้จอมโจรแสบสองตัวนี้ครับทุกคน
เฟเซอร์ ตามข้ามาห้องใต้ดิน ข้ามีอะไรจะให้เจ้าดู ว่าสิ่งมหัศจรรย์มันได้เกิดขึ้นแล้ว ลงมาดูสิ เราจะรวยกันแล้ว แกเห็นไหมนี่ ว่าลูกแก้วมันสามารถเกิดขึ้นมาใหม่ได้
เออจริงๆด้วยบอส ลูกแก้วมันเกิดขึ้นมาจากไหน บอสทุบทิ้งไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เจ้าลูกแก้ว แกต้องทำให้ข้ามีเงินเยอะๆ เฮ้ย เสียงอะไรอยู่ข้างในวะ หรือว่ามันเป็นอะไรวะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอาไปเลยไอ้แฟชั่นเอ้ย มันเป็นผึ้งครับว้ายบอส มันคือรังผึ้งบอส ช่วยด้วยบอส เอาทำไมตัวใหญ่ขึ้นอย่างนี้ เอ้ย
ไม่นะ แกอย่าล้มมาทับฉันนะ ไม่ เรียบร้อยเลยกู
<laughs> เรียบร้อยครับทุกคน สองคู่หูจอมโจรแสบโดนผึ้งต่อยอยู่ชั้นใต้ดินไม่มีที่วิ่งหนีครับทุกคน แล้วก็สลบไปเลยครับทุกคน วันนี้พี่ paoo ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน